ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็น เซียนท้อซาลาเปาไต้หวันนะครับ ที่ สุกคาต้นแล้วก็หล่นลงกับพื้นนะครับ เซียนท้อซาลาเปานี่นะครับ มันจะ หวานนะครับ หวานมันๆนะครับ ก็ อร่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบเซียนท้อซาลาเปานะครับ ละมุนลิ้นนะครับ รสชาติละมุนลิ้นมากนะครับ ออกตลอดทั้งปีนะครับนี่นะครับ นี่ออกดอกมาอีกแล้วนะครับ ก็กำลังขยายพันธุ์นะครับ ละมุนลิ้นมากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูแลง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีโรคศัตรูนะครับ ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่มีโรคอะไรเลยนะครับ ปลูกไว้ก็ให้ปุ๋ยให้น้ำธรรมดาก็ ติดลูกนะครับ